จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ
เอาแล้วก็ไม่นี่ครับเราอยู่กับมาสเตอร์แพนอินวิชั่น
สามสี่เหลี่ยม
วันนี้ครับเราก็จะมานะครับที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับไมค์ครับหนึ่งวิธีครับ เราอันนี้ไปเผาครับ
ใช่ สี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็สี่เหลี่ยม
ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ครับก็แบบนี้ครับไปเท วิ่งไปเข้าไป ไม่เอา หายเฉยเลยโอ้ย หาย วิธีการทำไม่ให้มันดับนะครับก็เอาบล็อกอันนี้ครับ แบบไม่ให้ไฟดับเนี่ยครับเอาบล็อกอะไรมาครับ ก็จุดไปครับ สามารถเผาได้ด้วยครับ ไฟ เอาแล้วถ้าใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ